เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ที่คุณจะใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องส่วนตัว เช่นการรักษาสุขภาพหรือการเดินทาง เรื่องของการงานสถานการณ์เดิมๆ สถานการณ์เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาที่เคยติดขัดก็คลี่คลายลงไปได้งานทุกอย่างก็ลงตัว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักกลับมารักกันและมีความสุขกันอีกครั้ง หลังจากที่มีปัญหามานานแสนนาน ส่วนคนโสดหัวใจของคุณกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เพราะเร็ววันนี้คุณจะได้พบเจอคนที่คุณถูกใจ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินจะหมดเงินไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆที่รอคุณอยู่ก็ตาม เรื่องของการงานไม่ว่าคุณจะได้รับมอบหมายงานอะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างจะราบรื่นและลุล่วงไปด้วยดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสุขความรักต่างฝ่ายต่างให้ชีวิตซึ่งกันและกันสร้างฐานะสร้างความมั่นคงให้แก่กันส่วนคนโสดจะได้พบรักกับใครสักคนที่กำลังจะเข้ามาในไม่ช้านี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินจะได้หยิบจับเงินก้อนโตในขณะเดียวกันมีค่าใช้จ่ายรอคุณอยู่เต็มไปหมดเรื่องของการงานดวงกำลังจะดีอย่างต่อเนื่อง จะหยิบจะจับจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปเสียทุกอย่าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี ถ้าใครยิ่งอยู่ใกล้ชิดกันมากความผูกพันก็จะมากขึ้น ส่วนคนโสดเวลาอยู่เฉยๆไม่คิดอะไร ความรักก็ดันโผล่มาทักทายซะงั้นสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายรอเต็มไปหมดเนื่องจากตอนนี้มีรายจ่ายเต็ม พยายามวางแผนจัดการให้ดีทุกอย่างก็จะดีขึ้น เรื่องของการงานรู้สึกว่าเหนื่อยและหนักใจเอามากๆ เพราะงานเยอะแถมยังมีปัญหาเข้ามาอีกเพียบ ขอให้คุณกัดฟันสู้ต่อไป ความสำเร็จรออยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต่างคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการประคับประคองความสัมพันธ์ไปเป็นอย่างดีส่วนคนโสดมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น คุณจะได้พบเจอและพูดคุยกับใครบางคน สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินระยะนี้อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกไปก่อน ควรนำไปใช้จ่ายในเรื่องที่จำเป็นก่อน เรื่องของการงานเจ้านายหรือผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนงานของคุณจะออกมาดี เป็นที่ยกย่องและยอมรับเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก คุณและคนรักได้ทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกัน หรือได้วางแผนการใช้ชีวิตครอบครัวไปด้วยกัน ส่วนคนโสดเวลาของคุณมาถึงแล้วเร็วๆนี้จะมีคนเข้ามารักมาชอบสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาให้คุณชื่นใจอีกแล้วหากคุณหวังเงินก้อนใหญ่ก็จะมีโอกาสได้เรื่องของการงานเตรียมตัวเตรียมใจรับสมองเอาไว้เลยเพราะช่วงนี้คุณจะทำงานหนักแบบหนักมากๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักบรรยากาศความรักดูจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ความสัมพันธ์เหมือนจะจืดจางเพราะปัญหาที่ซ่อนอยู่ภายในใจส่วนคนโสดบรรยากาศเงียบๆไม่มีวี่แววจะเจอใครเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินลองบริหารจัดการค่าใช้จ่ายดีๆทุกอย่างก็จะดีมากเรื่องของการงานโชคเริ่มเข้าข้างคุณแล้วอะไรที่เคยยากก็กลับง่ายและอะไรที่เคยมีปัญหาก็กลับประสบความสำเร็จและค่อยๆหมดไปในที่สุดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักบรรยากาศยังเต็มไปด้วยความรักความเข้าใจจะมีบางอย่างที่ทะเลาะกันแต่เป็นเรื่องที่เล็กน้อยเท่านั้นส่วนคนโสดจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่แต่ต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาต้องพิสูจน์ใจกันก่อนดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ